แล้วบ่ให้ <laughs> พี่ผักนี่บอกมัน
คุณทำลายนั่นหลักฐาน หลักฐาน
อาบน้ำไออุ่นอาบน้ำป่า
ตายแล้วมึง
อาบเป็นอีกต่างหากเด้เพิ่นรู้จักล้างหน้าล้างตา
เอาแล้วมึงตายแม่อ้อเอาตายซะหัวอีกต่างหากตายแล้ว
น้ำก็เพิ่งสระ ผมก็เพิ่งสระมา
ตายตาย
เดี๋ยวไม่มา
เออเถียงเถียงคำไม่ตกซาก
มาทะเลาะกันอย่างกับย่าอีก
นั่น
ดูดู
เถียงแม่อ้อเลยหลักฐานเด้อ
ดูไอ้ ดูไอ้นั่นอยู่บนหัวนั่นน่ะ
นั่น นั่น เถียงเถียง
เนี่ยต้นอันนี้อยู่บนหัวเนี่ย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 
เออ
ไออุ่น
พอแล้วแม่อ้อมาตีแน่อุ่นแม่มาแล้ว
เดี๋ยวปลาก็ติดหัวขึ้นมาหรอกอะ
นั่นนั่นเออ นั่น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 
ย่าสระให้แล้ว
ยาสั่งให้แล้วนั่นน่ะ ใช่ไหม
ยูรถมาซื้อยางของก็มีดอกเส้นนี้มีก็ถึง